เนื้อไทยเกือบ สองพัน มันเวอร์ไปเปล่า นี่เป็นร้านเนื้อที่ไม่ลับตรงราชพฤกษ์เนื้อแม่งโคตรดีกูยอมถ่อมากิน สี่สิบ กิโล
อร่อยแบบกรี๊ด
รีวิว A5 Legacy แบบไม่อวย จะเป็น feel แบบร้านนั่งชิลกินปิ้งย่างไปด้วย เนื้อวัวแบบจัดเต็มมีเซต A5 เนื้อญี่ปุ่นแบบโคตรเบิ่ม หนึ่งเจ็ดแปดแปด เป็นเซตเนื้อญี่ปุ่น A5 แบบเยอะมาก มันเป็นเกรดแบบพรีเมียมที่มันแทรกเนื้อแบบสวยๆเลยย่างแป๊บเดียวแล้วเอามากินมันแตกในปากเลยอะมีความฉ่ำและจุยซี่มากไม่เหม็นคาว อยากบอกว่ารสชาติเนื้อแม่งโคตรดีไม่แพ้ร้านในเมืองแต่ว่าราคาดีกว่ามาก มึงอร่อยว้าวมาก ถ้าใครไม่ชอบมันมากแนะนำสั่งแบบสไลด์บางสองแผ่น มีข้าวกับอิคุระดองแถมให้สุดมากกินไปแล้วมันตาโตเลยอะจะมีความ creamy และเค็มเล็กๆจากไข่ดอง เสริมด้วยตัวโชยุวาซาบิของเขานิดนึงนะ โอ้โห หอมมาก เนื้อพรีเมียมสมฐานะสุดๆเฮ้ยอันนี้อร่อยของจริงแบบไม่อวย หนึ่งหนึ่งแปดแปด จ้า ส่วนใครชอบกินเนื้อนุ่มแต่ไม่เหนียวแนะนำเป็นเซตไทยวากิวนะ เนื้อจะดีกว่าโคขุนได้หกเนื้อ สันคอใบพายสะโพกสันนอกลิ้นวัวน่องซี่โครงใดๆมีหมด คุณภาพเนื้อไทยวากิวใกล้เคียงของญี่ปุ่นเลยย่างนิดๆจุ่มไข่หน่อยอร่อยแสงออกปากลิ้นวัวซูวีมันเด้งมากอันนี้ไม่เหม็นคาวเฮ้ยกินแล้วตาโตจริงเนื้อไหก็มีต้องสั่งโคตรอร่อยเนื้อวากิวออสเสียบไม้สามหนึ่งเก้าเนื้อมันนุ่มๆกินเข้าไปแล้วแบบหอมเนื้อมากถ้ามึงได้กินเนื้อโอ่งนะคืออันนี้เลิศมากจริงๆถ้าไม่อิ่มก็สั่ง à la carte เพิ่มได้มีเมนูให้เลือกอีกเพียบส่วนของกินเล่นของเขาเนี่ยก้อยเนื้อวากิวคือแบบโอ้โหเครื่องแน่นมากหอมข้าวคั่วเนื้อนุ่มตำเส้นเล็กโคตรดีต้มแซ่บกับแฮมเบอร์กลางๆแต่ว่าเนื้อก็คือนุ่มฉ่ำเหมือนเดิมว้าวโดยรวมนะกูชอบมากร้านนี้เต็มสิบแบบไม่หักเลยคือเนื้อมันคุณภาพดีจริงๆราคาสูงแต่อร่อยคุ้มค่าก็ถือว่าผ่านรับได้เลยไปลองได้ A5 Legacy โคตรอร่อยเนื้อดีชิบหาย